สนุนโดย New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV มันจึ้งมันจึ้งเรามาดึงดันดมยาตรามัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่
และที่เซเว่นอีเลฟเว่น ยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นโดยโรงพยาบาลยันฮียันฮีวิตามินวอเตอร์
4 พฤศจิกายน 2567 สวัสดีค่ะ
คิวพีน้ำสลัดโฉมใหม่อร่อยเหมือนเดิม
พ่อดื่มนมตอนเช้านะคะ นี่อยู่นี่
สร้างความเจริญกว่า 2,000 สาขามากที่สุดในอาเซียน
<laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟิล์มซูเปอร์ไฮคูลบียอนเซรามิกฟิล์มเซรามิกพรีเมียมเพื่อรถ EV ยุคดิจิทัล
ทดลองสไตล์ใหม่ๆ และทำให้เหนือไปอีกขั้น ไม่หยุดที่จะค้นหาตัวตนเวอร์ชันใหม่
พ่อดื่มนมนะคะ
Honda Giorno Plus ใหม่ Rise to New High
สวัสดีค่ะ
พาสไตล์คุณเหนือสไตล์ใคร
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ พ่อดื่มนมตอนเช้าค่ะ
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ดัชชี่ไบโอผสมมะละกอ มีโปรไบโอติก 20,000ล้านตัว
สวัสดีค่ะ
มีประโยชน์ดีๆ ในถ้วยเดียว
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
ย่อมีโอติก้าบา
พ่อดื่มนมตอนเช้าค่ะ
ปวดกล้ามเนื้อ
อุ๊ย หมดขวดแล้ว <laughs> หมดขวดแล้ว
กล้ามเนื้อตึงมีโอติก้าบามีโอติก้าบาครีมทาบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกกล้ามเนื้อตึงใช้มีโอติก้าบา
โอ้
ไอวี่อร่อย ใช่ ด้วยตัวแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะ อุ้ย ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ ให้หัวใจส้มมา ขอบคุณค่ะ
ในงาน
เอาขวด
ซัฟเฟอร์
เอ๊ะ
กันยายนนี้ณลานโปรโมชั่น
หมดขวดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเอาน้ำให้พ่อกิน
อยู่ในพื้นที่ก่อสร้าง9แห่งแล้วกลับออกมาได้โดยที่ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายเพิ่มเติมนั่นต่างหากถึงจะถือว่าเป็นการทำเพื่อสาธารณะเราจะมารอเกอร์หรือเปล่ากลัวจะไม่กล้ารับคำท้านะสิ
พ่อจ๋ากินน้ำ หมดขวดเลย
จะมีใครบ้างคะที่สละความสุขส่วนตัวเพื่อที่จะมานอนกลางดินกินกลางทราย
กินน้ำกินน้ำเปล่า
ยิ่งพวกเขาทำงานกับเครื่องจักรมันยิ่งอันตรายต่อพวกเขาทุกคน
อุ้ย ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ
หรือว่าเป็นเพราะเรื่องคดี
ให้กุหลาบมาเยอะเลย
คอยจับตาดูไปก่อน
คู่มือการใช้ในวิชัยเหรอคะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ให้กุหลาบมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พฤหัสบดี 20:30 น.
สวัสดีค่ะ
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
ความเครียด หรือเจ็บปวด รักษาอาการขาดวิตามินดีด้วยและดีวิตามินดีรวม 9 ชนิดและคอลีนไบไซเทรตและดีจาก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเช็ดปากเช็ดปาก เดี๋ยวเอาทิชชู่เปียกเช็ดปาก อันนี้เช็ดก่อน อันนี้ เช็ดก่อน สวัสดีค่ะ
และออนไลน์ ใหม่
สวัสดีค่ะ
Long Life Gold ช่วยป้องกันเขม่ารวมตัวกันด้วย MRT เทคโนโลยีเพื่อช่วยปกป้องระบบ EGR แรงแซงขาดชีวิตไปได้ไกลกว่าทั้งรถทั้งคุณใหม่ Pulsar Long Life
ทิชชู่เปียกเช็ดปากด้วย
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค ราคา 20 บาทเท่านั้น ร่างกายเลือดแอนลีมีสารอาหารหลากหลาย ได้ประโยชน์ดื่มแอนลีทุกวัน
ทิชชู่เปียก <laughs> พ่อดื่มนมตอนเช้า อุ๊ย
7:17เรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เราว่ากันต่อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
แจ้งท่านผู้ชม มีแค่ 10,000 สิทธิ์ทำไมไม่รีบกันเนี่ย
ไม่ปาก
แอลเหนือคนละ
<laughs>
มียาอยาก
ครึ่งท่านผู้ชม
เดี๋ยวกินจ้า
แอลเหนือคนละครึ่ง
สวัสดีค่ะ
18 จังหวัดภาคเหนือให้ไปเที่ยว
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ
ภาคกลาง
เดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับนะคะ
การท่องเที่ยวจะออกให้
ขอบคุณมากค่ะ
400 ท่านออกเอง 400มีแค่ 10,000 สิทธิ์
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให
ล่าสุดท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าเริ่มมาตั้งแต่1
้
พฤศจิกายนตอน 5 โมงเย็น
ผมอะไรอะ
กระทั่งถึงเมื่อวานนี้3 พฤศจิกายน
สวัสดีค่ะ คุณมนูน อ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ
6:45 ตีซะว่า 5 โมงเย็นก็แล้วกัน
ผมก็ติดเตียงครับ 25 ปีอ๋อค่ะค่ะ
ตัวเลขจำนวนสิทธิ์ในหน้าเว็บไซต์แอลเหนือคนละครึ่ง .com ยังเหลืออีกตั้ง 7,810 สิทธิ์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สวัสดีค่ะ
2,190 สิทธิ์เท่านั้นค่ะ
ทำไมไม่ไปใช้ตั้ง400นะ ท่านผู้ชมคือ
อันนี้พ่อทานนมแล้ว
ขณะนี้ถูกใช้ไปเพียง
2,190 สิทธิ์
เดี๋ยวพ่อจะทานยากับกล้วยหลังอาหาร
คุณบอก รีบไปใช้กันเถอะ ล่าสุดใช่ไหม
อุ๊ย
ล่าสุดวันนี้ก็เหลืออยู่
กระดิ่ง
7,573 สิทธิ์ใช้ไปแล้ว
ขาตั้งกล้องพัง
2,427 สิทธิ์
ตั้งกล้องพัง
อันนี้คือล่าสุด แอลเหนือคนละครึ่ง
อุ้ยขอบคุณคุณมนูนะคะให้หัวใจ
ตั้ง 400นะ
ค่ะเปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ
ส้มมา ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ 1
ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 วันนี้วันที่ 4 แล้วนะคะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ
เมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์แล้ว
ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มแล้วก็ของขวัญนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านจะได้รับ SMS ยืนยันการเข้าร่วมแคมเปญและท่านต้องไปยืนยันรับสิทธิ์ภายใน 3วัน
พ่อจ๋า คุณมนูน
จะใช้จ่ายได้ถึง 31 ธันวาคม
ให้ของขวัญมา
400นะ
<laughs> พ่อชู2นิ้วให้แล้ว
ไปถึง31 ธันวาเอาเป็นว่าเหลืออยู่ตั้ง 7,000 กว่าสิทธิ์รีบหน่อย
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมานะคะขอบคุณที่ให้ของขวัญขอบคุณมากค่ะ
รีบหน่อย อ่ะ วันนี้ติดตามดูบ่าย 2 โมง จะมีการประชุมเพื่อคัดเลือกประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติ
<laughs> พ่อดื่มนมแล้ว <laughs> พ่อชู 2นิ้ว
จากที่เลือกมาแล้วครั้งหนึ่ง
<laughs> ชู2 นิ้วจนบังหน้าเลย
คงจะจำได้ และก่อนหน้าที่จะประชุมกันวันนี้
2นิ้วบังหน้าพ่อ สวัสดีค่ะ
มีความเคลื่อนไหว
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ 340 ใจขอบคุณค่ะ
227 นักวิชาการ ในจำนวนนั้น รวมถึง 4 อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติ1อดีตเลขาสภาพัฒน์
<laughs> โอ้พ่อเก่งมากๆเลยกินนมหมดแล้ว
นี่ยกเป็นตัวอย่าง รองผู้ว่าแบงก์ชาติอีกหลายคนนะ
<laughs>
ค่ะ
คัดค้านเลย ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ใครก็รู้ว่าจะหมายถึงผู้ทีกระทรวงการคลังเสนอชื่อ
ใบ ใบ อะไรคะ
ซึ่งก็คือคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง
<laughs> คุณมน
เข้าใจว่าเป็นเหตุผูลว่าคุณกิตติรัตน์
น ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมานะคะขอบคุณมากค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
เคยแสดงความคิดความเห็นเกี่ยวกับแบงค์ชาติดุเดือด เป็นต้นว่าอยากจะปลดเช้าปลดเย็นปลดวันละ3เวลาอะไรประมาณนั้นแต่ก็ปลดไม่ได้ไงเพราะไม่มีอำนาจ
<laughs> พอทานนมหมดแล้ว เอาทิชชู่เปียกเช็ด
รวมถึงท่าทีก่อนหน้า แต่
ทิชชู่เปียกเช็ด
ประเด็นหนึ่งที่ติดตามกันก็คือนอกจากกรณีของ นักวิชาการรวมถึงอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติทั้ง 4คนนะ
อ่ะเช็ดหน้าเช็ดตา
ไม่ว่าจะเป็นหมอปุ๋ย
หมอปุ๋ยหม่นรัชวกุลศาสตราจารย์เทวกุลนะคะ
อุ๊ย
คุณมาริสาวัฒนเกตคุณประสานไตรรัตน์วรกุลและคุณวิเรศไทยสันติประภพ
เอ๊ะเขาห้ามอดีตผู้ว่ามาเป็น
สวัสดีค่ะ
ประธานบอร์ด ทำไมแบงค์ชาติไม่เสนอชื่อท่านมาเฉลิม จะได้มาแข่งเป็นแคนดิเดต
ค่ะ
ถือว่าห้าม
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
เพราะว่าในส่วนของกฎหมายกำหนดให้คลังเสนอได้1แล้วก็แบงค์ชาติเสนอได้2เท่า
ค่ะ
เป็นต้นว่าถ้าคลังเสนอ2ชื่อแบงค์ชาติเสนอได้4 ชื่อ
สี่
ใบ
เคสนี้เนี่ยวันนี้
อะไรคะ
คลังเสนอ
<laughs>
คุณกิตติรัตน์ ณระนอง
คุณมนูน
ชื่อเดียวเท่านั้นค่ะส่วน
เพราะฉะนั้นแบงค์ชาติเสนอได้ 2ชื่อ
สวัสดีค่ะคุณมนูน
ก็คือคุณสุฤทธิ์สมบัติสิริซึ่งเป็นอดีตปลัดกระทรวงพลังงานนะคะและอีกชื่อหนึ่งก็คือคุณสุรพลนิติไกรพจน์เป็นนักกฎหมายนะคะเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็เป็นกฤษฎีกาด้วย
อ๋อ ผม พิมพ์ผิดขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ท่านผู้ชม ก็อ้างอิงถึงความเป็นอิสระของแบงค์ชาตินะในอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติรวมถึง
<laughs> มีคนดูแลไหมคะ
นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์
มีคนดูแลไหมคะ
เกรงว่าจะเกิดการเข้ามาครอบงำแทรกแซง
ใครดูแลคุณมนูนอยู่คะ
รวมถึงประเด็นต่อไปเรื่องการเลือกผู้ว่าแบงค์ชาติคนใหม่ซึ่งคนปัจจุบัน
<laughs>
เศรษฐวุฒิสุทธิวาทนฤพุทธจะครบวาระหมดกันยายนปีหน้า
ขออภัยนะคะที่ถาม
ทั้งที่ในข้อกฎหมายเนี่ย
<laughs> อันนี้พ่อนะคะดูแลพ่ออยู่ค่ะ
เขาก็จะมีกรรมการสรรหา ประธานบอร์ดแบงค์ชาติก็ไม่สามารถจะไปเลือกผู้ว่าแบงค์ชาติเอง
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ 591 ใจ
แต่นั่นแหละ เขาก็อาจจะมีความกังวลหวาดระแวง ท่านผู้ชม ก็เลยออกมา
คุณมนูนยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ผมใช้ว่าต่อต้านได้ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการรวมถึงอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติ
<laughs>
ถึงแม้จะพ้นตำแหน่งไปนานแต่ยังมีความหวงแหนเหลือเกิน รวมถึง อดีตพนักงานแบงค์ชาติ เป็นอดีตพนักงานก็ยังหวงแหนอยู่
สวัสดีค่ะ
ขณะที่มีรายงานว่าเช้าวันนี้
สวัสดี 320 ท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจบางท่าน
จะมีผู้ชุมนุม เดินทางไปแสดงพลังใช่ไหม
กำหนดนัดหมายกันเวลาประมาณ
ขอบคุณมากค่ะ
10โมงตรงค่ะเพราะว่าวันนี้เวลาประมาณบ่าย
ขอบคุณหัวใจส้มนะคะ
2 จะมีการคัดเลือกประธานแบงก์ชาติ
มีแฟนครับอ๋อจ้า ดีจังเลย
เมื่อวานนี้ ผมเห็นความเคลื่อนไหวสำคัญหนึ่ง
จะได้ดูแลใกล้ชิดเนาะ ขอบคุณนะคะ
อันเนื่องมาจากคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยก็แสดงความเห็นเอาไว้น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ที่บอก โอ้ยน่ารักแฟนน่ารักแฟนดูแลใช่ไหม
ถึงขนาดเขียนเป็นพาดหัวเลยเนี่ย
บอกว่า
ล่ะขอบคุณค่ะที่
พรุ่งนี้คณะกรรมการคัดเลือกจะตัดสินเลือกผู้จะไปเป็นประธานและกรรมการบอร์ดแบงก์ชาติ
<laughs> เข้ามาเป็นเพื่อน
2 คนท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่กระทรวงการคลังเสนอชื่อกิติรัตน์
มาให้กำลังใจกันขอบคุณมากค่ะ
ณ ระนองเป็น ประธานแล้วก็บอกนะคะว่านี่เป็นระเบิดเวลาการเมืองลูกใหญ่ลูกหนึ่งในบรรดาอีกหลายๆลูกของรัฐบาลแพทองธารถ้าฝ่ายการเมืองดันทุรังอ้างเหตุผลตีความตามตัวหนังสือโดยไม่คำนึงถึงความสำคัญ
มีช่องไหมคะมีช่องอ๋อ ได้ไลฟ์สดบ้างปะคะเนี่ย ยินดีต้อนรับนะคะคุณมนูนสวัสดีค่ะ
ของการรักษาระยะห่างอันเหมาะสมระหว่างการเมืองกับการธนาคารกลางตามมาตรฐานสากลจะกลายเป็นวิกฤตศรัทธาต่อประเทศไทยในระดับสากล
พ่อเดี๋ ยวจัดยาให้นะรอแป๊บนึง
นายกแพทองธารจะดึงดันไปเพื่อทำลายตัวเองทำไม
ส่วนที่เอามาประกอบ คุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ข้างล่างขวาสุดเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการสรรหา
ค่ะ
ท่านผู้ชม รัฐมนตรีคลังนายกและคุณกิติรัตน์ ก็ปรากฏว่า ก็ต้องใช้คำว่าเป็นหัวหอกอีกท่านหนึ่งที่ออกมาแสดง
กำลังจัดยา
ฮะ
ความคิดความเห็น
กำลังจัดยา
ว่านี่เป็นระเบิดเวลา
จ้ากำลังจัดยา
นายกแพทองธาร จะดึงดัน
โอ้ใส่หมวกต่อเนี่ยน่ารัก
ไปเพื่อทำลายตัวเองทำไม ขณะที่เมื่อวาน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชค่ะรีโพสต์
นอนนะ
คุณสุทธิชัยแล้วระบุข้อความว่า ข้ออ้างของผู้ต้องการล้มล้างพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
นอนเลย
คือสร้างทัศนคติที่ไม่ดีต่อนักการเมืองและพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามตนเองทำให้นักการเมืองถูกมองในแง่ร้ายว่าจะทำแต่สิ่งไม่ดีถือเป็นวิธีของผู้ฝักใฝ่รัฐประหาร หากสื่อมวลชนนำเสนอข่าวด้วยวิธีนี้จะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาประเทศไทย
ท่านผู้ชมนี่ คุณธีรรัตน์ความจริง ก็เป็นสสเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีสายเศรษฐกิจขนาดยังนี้ยังมาแสดงความเห็นดุเดือดทีเดียวท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
หลายคนก็จับตาดูวันนี้ ท่านผู้ชมร่วมจัดรายการกับผมและตูนเหมือนเช่นเคยผ่านหน้าจอของเรื่องเล่าเช้านี้
มีแจ็คเก็ตเรื่องเล่าเช้านี้สี turquoise ขีดสีดำแบบนี้นะคะจะมอบให้คุณผู้ชม5ท่านเป็นแจ็คเก็ตที่สนับสนุนโดย
พ่อเดี๋ยวกินยาเม็ดแรกนะ
All New Mitsubishi Triton ค่ะ
All New Mitsubishi Triton ให้ท่านผู้ชมวงเล็บว่าแบงค์ชาติ
อ่ะกินน้ำ สวัสดีค่ะ
แบงค์ชาติเป็นที่เข้าใจตรงกันว่าเรากำลังพูดถึงอะไร ส่วนข้อความเรื่องอะไรก็ได้
ไม่โดนใจนะคะ
เอาไม่โดนใจเรื่องอะไรก็ได้ไม่จำกัดอยู่เรื่องแบงค์ชาติแต่วันนี้น่าจับตาดู
อุ้ยคุณมนูไปแล้ว
มันมีสองฝากฝั่งของความคิดความเห็น
คุณมนูไปแล้วเหรอสวัสดีค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็อย่างที่ว่า เกิดความหวาดระแวงว่าฝ่ายการเมืองส่งคุณกิติรัตน์เข้ามาแทรกแซง
กล้องเอียง
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกมันไม่มีกฎเกณฑ์ตรงไหนเลยที่จะเอาแบงค์เข้าไปแทรกแซงได้ ขณะเดียวกัน ฝั่งนี้ก็บอกต่อไปว่า
อุ้ยกล้องเอียง
กฎหมายกำหนดให้เสนอมาเลือกแบบนี้
กล้องเอียง
ฝั่งที่ออกมาเคลื่อนไหวกดดัน ก็เท่ากับว่าจะบังคับให้เลือกจากคนของแบงค์ชาติเท่านั้นใช่ไหม เลือกฝั่งอื่นเลยไม่ได้ใช่ไหมอิสระกันขนาดไหนมันเป็นต้องดู ท่านผู้ชม เรามาติดตามความคืบหน้าประเด็น คุณอ้อยจตุพร เข้าแจ้งความ ให้ดำเนินคดีกับทนายคนดังสิทธาเบี้ยบังเกิดคดีฉ้อโกง71 ล้าน 2 ล้านวิว ข้อกล่าวหาที่ไปแจ้งความโรงพักปากช่องคือหลอกลวง
สวัสดีค่ะ
ว่าให้ไปซื้อโปรแกรมแพลตฟอร์มออนไลน์
โอ้สวยมาก
อ้างถึง นักการเมืองคนสำคัญหลายคนด้วยกัน
นี่ไงอ่ะ
เห็นว่าเคยพาไปพบที่ฮ่องกง
นี่
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวมีอีกกำลังจัดอยู่
เรื่องนี้มีการโอนสำนวนมาที่สอบสวนกลางและ
อันนี้เช็ดเสร็จแล้วเหรอเช็ดมือเช็ดไหม
อืม
คดีฉ้อโกง ระหว่างคุณอ้อยแจ้งความว่าทนายดังฉ้อโกง กลายเป็นประเด็นที่สอบสวนกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็นคดีฉ้อโกงที่มีการสอบสวนผู้เสียหาย สอบปากคำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ตั้งแต่ไปสอบที่ปากช่องมา2 วันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วมาสอบที่กรุงเทพงวดที่31
เฮ้ย
12 ชั่วโมง เมื่อวันที่1 11 ชั่วโมง
ค่ะ
รวมเป็น 23 ชั่วโมง
23
เมื่อวันเสาร์หยุดไปวันหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวานนี้สอบต่ออีก
เป็นวันที่3
จนถึงเมื่อวานนี้6 โมงเย็นยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอาเป็นว่าทนายความเมื่อวานนี้คุณสมชาติพุทธิอักษร
สวัสดีค่ะ
ของคุณทนายความคุณอ้อยจตุพร บอกนะครับท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ระบุว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ไม่ได้บอกว่าจะออกหมายเรียกใคร ก็จะเป็นการสอบสวนโดยทั่วไปและเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวที่เคยออกสื่อก็คือเรื่องเงิน71 ล้าน
2 39 ล้าน
2 ไอ้ 39 ล้านเนี่ยน่าสนใจ
ยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชม เพราะมันมีรายงานข่าวว่า
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
39 ล้านเนี่ย
766ใจขอบคุณค่ะ
มันมีการโอนเงินไปให้กับบุคคลคนหนึ่งซึ่งมีชื่อย่อว่าสอเสือ
ค่ะ
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปคิดโยง
คนละเคสกัน
พ่อดื่มนมแล
คนละสอ้
ว
ท่านผู้ชม ประเด็นสำคัญก็คือประเด็นเรื่อง39 ล้าน ท่านผู้ชมแยกอย่างนี้
จะได้ยินข่าวนะคะเพราะว่าเปิดฟังข่าวนะคะ
71 ล้าน คุณสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกให้โดยเสน่หา แต่ผู้เสียหายบอกว่าไม่หลอกให้ไปลงทุนซื้อโปรแกรมแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วไม่ยอมส่งมอบโปรแกรมให้ ท่านผู้ชม ไอ้39 ล้านนี่คืออะไร39 ล้านก็คือ
สวัสดีค่
ข่าวก่อนหน้านี้คือไปใช้หนี้
ขอบคุณที่กดแชร์ให้นะคะคุณกิติยารัก
ให้คนใกล้ชิดกับทนายดัง
คือมีการอ้างนิดนึงบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามาดามอ้อยเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงินผิดบางอย่าง
พ่อแม่ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมานะคะขอบคุณค่ะ
มันมีรายงานข่าวในตูน
บอกว่าเรื่องที่มาของเงิน39 ล้านเนี่ยค่ะมีข้อมูลทำนองว่าเดิมทีมาดามอ้อยต้องการจ้างนักร้องชื่อดังชาวจีนเฉินคุนมาแสดงและทนายตั้มรับอาสาดำเนินการติดต่อให้จากนั้นก็อ้างว่าให้คนสนิทก็คือเนี่ยแหละค่ะ
อุ้ย อุ้ย
เป็นสามีภรรยาฝั่งผู้หญิงก็คือสอเสือ
พ่ออย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งหลับเช็ดมือแล้วเหรอ
โอนบิตคอยน์39 ล้านจ่ายเป็นค่าตัวให้นักร้องชาวจีนเฉินคุน
ก่อนจะอ้างว่าหลังโอน
หลังโอนโดนแก๊งหลอกลวงทางออนไลน์หลอกเอาบิตคอยน์ไป
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ทนายตั้มก็เลยพาสองสามีภรรยาสอเสือเนี่ยไปหามาดามอ้อยให้ช่วยโอนเงินคืนให้ มาดามอ้อยก็เลยเขียนเช็คให้39ล้าน
อันนี้เป็นที่มา
พ่อทานยาพ่อทาน
แล้ว
มีข้อมูลด้วยค่ะว่า
นมแล้วแต่ยังไม่ได้ทานยาหลังอาหาร
ฝั่งสามีก็คือนายนุ
นายนุมีความเชี่ยวชาญเรื่องเงินคริปโต
เดี๋ยวพ่อจะทานกล้วยกับยานะคะ
และเงิน 39ล้านที่โอนไปปลายทางเป็นของสอเสือ
สวัสดีค่ะ
เป็นภรรยาของนายนุ
ก็คือนางสาวสา
และตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลอีกว่าสาก็สนิทสนมกับคนใกล้ชิดทนายคนดังด้วย
เมื่อวานนี้มีรายงานว่าตำรวจไปตามตัวนางสาวสาปรากฏว่าตามชื่อเลย เป็นข้าราชการอบต.คนหนึ่งของนางรองบุรีรัมย์ ตำรวจไปพบแล้ว คุณสารินีอายุ 46 ปี ปรากฏว่าเธอไม่เกี่ยวจริงๆ
แต่ว่าคือมีชื่อนามสกุลไปตรงกันกับคนที่ตกเป็นข่าวเนี่ยค่ะ
คือชื่อกับนามสกุลตรง
เป๊ะเลย
แต่ไม่มีเส้นทางเงินและไม่เคยรู้จัก
ยืนยันค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยไม่รู้จักทั้งมาดามอ้อยไม่รู้จักทั้งทนายตั้มและไม่เคยมีชีวิตหรูหราใช้ชีวิตอยู่ตามบ้านนอก
อันนี้คือประเด็นที่สองตำรวจถามขนาดนี้เนี่ยท่านผู้ชมนึกดูเถอะเมื่อวานนี้ไม่รู้เสร็จไปกี่โมงเนี่ย6
เดี๋ยวพ่ออย่าเพิ่งอยู่นี้ก่อน หยุดอยู่นี้ก่อนนะ
โมงยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ
ก็คาดว่าจะมีประเด็นที่ตำรวจกำลังไล่รายละเอียดถึงที่มาที่ไปของความสัมพันธ์รู้จักกันยังไง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
พัฒนามายังไง 71 ล้านที่ไปแจ้งความทีแรก และยังมี 39 ล้านที่ว่านี้ และยังมีค่าออกแบบโรงแรม9 ล้าน
มีเงินค่าออกแบบบ้านสามีอีก3ล้าน
แล้วมีเงินซื้อรถเบนซ์13 ล้านจากการตรวจสอบราคาประมาณ 89ล้าน
ขอบคุณ 339 ท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากค่ะ
ข่าวบอกว่าตำรวจ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ
กำลังไล่สอบทีละข้อ แล้ว อาจจะเข้าข่ายที่พิจารณาในข้อหาฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจนะคะ 929 ใจ ขอบคุณค่ะ
ก็คือการกระทำซ้ำๆกันมากกว่า1 ครั้ง
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็กุหลาบหอมๆเยอะแยะเลยขอบคุณมากค่ะ
กระทำผิดเป็นสันดานมีลักษณะที่จะกระทำต่อไปจึงไม่ใช่แค่คดีฉ้อโกงแต่เข้าข่ายเป็นคดีฉ้อโกงอันมีลักษณะเป็นปกติธุระ
ซึ่งถ้าเข้าข่ายนี้เมื่อไหร่จะออกหมายจับได้โดยไม่ต้องมีหมายเรียกและปปงจะเข้ามายัดทรัพย์สินเพื่อจะตรวจสอบ อันนี้เป็นแหล่งข่าวเราตามดู
โอ
ช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
้ อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะให้กุหลาบมาอีกแล้วขอบคุณมากค่ะ <laughs> อุ้ยจะบรรลุเป้าแล้ว อุ้ย8 โมง สวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณคุณกิติยาพ่อแม่นะคะให้ดอกกุหลาบมา <laughs> บรรลุเป้าแล้วขอบคุณค่ะบรรลุเป้าหมายแล้วขอบคุณมากค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับสวัสดีค่ะ พ่อทานนมแล้วนะคะแล้วพ่อจะทานยากับกล้วยหลังอาหาร พ่ออย่าเพิ่งหลับนะ หลับเปล่า หลับเปล่า รอก่อนนะ โอ้ยขอบคุณค่ะหัวใจส้มครบพันแล้วขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณเล็กกนกพรสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ เอ๊ะกินแบบ อืม อืม
จากความปังของตัวจริงปี 2561
อืม
สู่ข้าวใหม่ของตัวจริงปี 2568
อืม
เร็วๆนี้ EP 1633ดูมือถือกด3ครับ แม่ของมึงอะไรกูรู้ไป เห็นที มือเองเหรอ ได้เนี่ยตามได้แล้ว
ไปกินมาลูก
คือความเรายังไม่เกิด นางนาคพระโขนง สูง 19 นาฬิกา EP 13ดูมือถือกด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้1,000ใจขอบคุณค่ะ
ละลายเสมหะยามีประสิทธิภาพกล่องยาเยอรมนีสำหรับผู้ใหญ่และเด็กอายุ6 ปีขึ้นไป เป้าหมายเริ่มได้ตั้งแต่เช้า 90 บาทลด เฮ้ยคุณฝัน เซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus ไปกัน ตามมาเร็วกล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ วัย 50 ปีขึ้นไปเติมด้วยเซ็นทรัลซิลเวอร์ 50 plus
เดี๋ยวกินยานะพ่อนะ
ยอมทุกเรื่อง
รอแป๊บนึงนะพ่อ
ยกเว้นความสุขสดใหม่ หอม นุ่มของฟาร์มเฮาส์
8:05 เรื่องเราเช้านี้เราว่ากันต่อครับท่านผู้ชม อ่ะ ผมเอาย้ำท่านผู้ชมตรงนี้สักนิดหนึ่ง
เอาพ่อน้ำ กินยา
เมื่อวานนี้นำเสนอไปเบื้องต้นแล้วล่ะแต่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
พ่อ น้ำ น้ำ เปิดฝา แล้วนะ
ท่านที่เลี้ยงแมวหมา
ค่ะ
เปิดฝาแล้วนะ
ในกรุงเทพมหานคร สัปดาห์ที่แล้ว สภากทมเขาเห็นชอบพระราชบัญญัติใหม่ซึ่งเป็นกฎหมาย
เดี๋ ยวกินน้ำก่อนเหรอ
ค่ะ
เรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์
สวัสดีค่ะ
โดยผู้เสนอคือสก.บางกอกน้อย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ของประชาธิปัตย์ คุณนภาพลธีรกุล เพื่อกำหนดให้กทม
พ่อดื่มนมตอนเช้าแล้ว
เป็นเขตควบคุมการเลี้ยงและการปล่อยสัตว์ป้องกันเหตุเดือดร้อนรำคาญและอันตรายจากเชื้อโรค
อ่ะอ้าปาก
โดยกำหนดเรื่องจำนวนก่อนท่านผู้ชม การควบคุม โดยพื้นที่ห้องเช่าหรืออาคารชุด
โอเคโอ
20 ถึง
เค
80 ตารางเมตรขึ้นไป
เลี้ยงได้ไม่เกิน1ตัวถ้าเกิน80ตารางเมตรเลี้ยงได้ไม่เกิน2ตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชัดเจนนะท่านผู้ชม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
ข้อที่2
ห้ามเนื้อที่ดินไม่เกิน20ตารางวานี่หมายถึงบ้านนะคะเลี้ยงได้ไม่เกิน2 ตัว
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้นะคะ
ถ้าเป็นห้องเช่าหรือคอนโดจะคิดเป็นตารางเมตรง่าย
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเนี่ยจะคิดเป็นวา
ใช่ตาราง
ตารางวาไม่เกิน20 ตารางวาเลี้ยงได้ไม่เกิน 2 ตัว
ขอบคุณคุณกิตยารักพ่อแม่นะคะ
ถ้า 20ถึง50 ตารางวาเลี้ยงได้ไม่เกิน 3 ตัว
ให้หัวใจส้มมาแล้วก็กด
50 ถึง 100 ตารางวา
เลี้ยงได้ไม่เกิน 4 ตัว
ไลค์กดแชร์ด้วยอุ้ยสวัสดีจ้า
100 ตารางวาขึ้นไป
เลี้ยงได้ไม่เกิน6 ตัว
ออฟยิ้มยิ้ม
ในกรุงเทพมหานครโดยจะต้องมีใบรับรองการจดทะเบียน
ออฟยิ้มยิ้มมาแล้วเหรอสวัสดีจ้า
เจ้าของจะต้องนำหมาแมวไปทำเครื่องหมายระบุตัวฝังไมโครชิป
เป็นการทำเครื่องหมายระบุตัวอย่างถาวร
ต้องอะไรอ่ะ
ไหน
จากสัตวแพทย์นะคะและทำตามมาตรฐานที่กทม.กำหนด
แล้วก็เอาใบรับรองไปลงทะเบียนนะ
มีกล้วยติดตรงนี้เดี๋ยวเอากล้วยออกให้
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ณสำนักงานสัตวแพทย์สาธารณสุขสำนักอนามัย
ข้อนี้เมื่อวานนี้ผมก็ถามคุณนภาพลอ้าวถ้าเขาเลี้ยงอยู่อ่ะ
น้ำพอแล้วนะ
แล้วมันเกินอยู่จะทำยังไง
มันลงหมดแล้วอะ
คุณนภาพลบอกเอาเท่าที่เลี้ยงอยู่เนี่ย
เออเก่งมากเก่งมากอ่ะกล้วยออกกล้วยที่ติดฟันออก
ก็ไปฝังไมโครชิป แล้วก็ไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องไม่มีปัญหา
หมายถึงว่าถ้าตอนนี้เกินกำหนดเกินจำนวนตัวไม่เป็นไรนะคะขอให้แจ้งยอดที่แท้จริงกับเจ้าหน้าที่
ขณะเดียวกัน
ไหนไหนตรงไหน
ยังมีการกำหนดชนิดควบคุมพิเศษประเภทออกจากบ้านเนี่ยจะต้องมีสายจูง
หมดแล้วหมดแล้วโอเค
ใส่อุปกรณ์ครอบปากด้วยนะคะก็จะมีพิทบูลเทเรีย บูลเทเรีย สแตฟฟอร์ดเชียร์บูลเทเรีย
สวัสดีจ้าออฟยิ้มยิ้ม
ร็อตไวเลอร์ บราเซโล
โอ้ยขอบคุณนะให้ของขวัญมาสายรัดข้อมือมาแล้วก็กดไลค์ด้วย
ถึงสุนัขที่มีประวัติทำร้ายคนเป็นพยายามทำร้ายคน
นั่นก็แปลว่าพันธุ์ไหนก็ไม่รู้ถ้ามันเคยมีประวัติจะทำร้าย
ขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะ
กินแล้ว
หรือพยายามจะทำร้าย
เข้าข้อสุดท้ายออกนอกสถานที่ต้องใส่อุปกรณ์ครอบปากใช้สายจูงมั่นคงแข็งแรงและจับสายจูงห่างจากคอสุนัข
ฮะกินแล้วเรียบร้อย <laughs> ตากินนมแล
ไม่เกิน 50 เซนติเมตรตลอดเวลา
้ว ตากินนมแล้วนะ
ข้อบัญญัตินี้เดี๋ยวจะส่งให้ผู้ว่าชัชชาติผู้บริหาร
สวัสดีจ้า ขอบคุณที่ให้หัวใจส้มมาแล้วก็
ลงนาม แล้วจะมีผลบังคับอยู่ที่จะประกาศในราชกิจจาภายใน1 ปี
ของขวัญสายรัดข้อมือขอบคุณค่ะ
ก็ประมาณ 360 วันนะคะ
ท่านผู้ชมก็แปลว่าจะยังไม่บังคับใช้ทันทีแต่จะเริ่มละ
อบยิ้มยิ้ม <laughs>
1ฝังไมโครชิป
ค่ะ
2 ควบคุมจำนวน
ขอบคุณที่กดแชร์ให้ขอจอขอใจให้เลยนะจ้า
3 ควบคุมดูแลสุนัขที่มีความดุร้าย
สุนัขควบคุมพิเศษ
เดี๋ยวเราตามกันดูท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงผมว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ส่วนท่านที่เลี้ยงแบบเพาะเลี้ยง ขออนุญาตได้
ใช่ถ้าเป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงผสมพันธุ์
ขออนุญาตได้ต่างหากท่านผู้ชม ว่ากันต่อไปอีก แจ้งท่านผู้ชมสักหน่อยเถอะ
ตาใส่หมวกน่ารักไหม
ว่า เดี๋ยวผมดูตรงนี้นิดนึง หายไปไหนแล้ว
<laughs>
ไปไหน หมูเด้งสักหน่อย ไปดูความคืบหน้า เธอยังเด้งไม่หยุดตอนนี้ใครมาเมืองไทยนี่เกาะหมูเด้งแน่นเลย
ค่ะ
หมายถึงบิ๊กแบง
สวัสดีค่ะคุณโกเอก
วันก่อนนำเสนอไปชาอึนอูจำได้ที่ญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะคุณ PSAI
ชาอึนอู โชว์รูปคู่โชว์ในโซเชียลหลังจากเดินทางมาเมืองไทยเขาชอบจริงๆถึงขนาดมีภาพนี้เลย
สวัสดีค่ะคุณเฟง ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชม ชาอึนอู
เขาบินมาร่วมงานเปิดตัวสินค้า2แบรนด์ที่รับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
อืม
นี่
ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะให้หัวใจส้มมาแล้วก็ให้
แล้วก็ต้องมีหมูเด้งในโทรศัพท์ ล่าสุดเมื่อวานมาอีกหนึ่ง
กุหลาบมาบรรลุเป้าเลยขอบคุณมากค่ะ
จองแฮอิน จากซีรีส์ Love Next Door
ขอบคุณที่เคาะจอเคาะใจให้ ทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ 1,500 ใจ
มาจัดงานแฟนมิต ที่ไบเทค
ขอบคุณค่ะ
นอกจากการทักทายแฟนๆ เจ้าตัว บอกช่วงหนึ่ง
พ่อดื่มนมแล
ถึงหมูเด้ง
้ว
โดยบอกว่าได้ยินว่าตอนนี้หมูเด้งฮอตมาก
พ่อดื่มนมแล้วนะคะ
และให้เวลาในการเข้าชมเพียง 5 นาทีผมเองก็อยากไปแต่อยากให้ช่วยเช็คคิวหมูเด้งก่อน
แล้วก็ทานกล้วยกับยาแล้วเรียบร้อยมื้อเช้า
ว่าหมูเด้งว่างช่วงไหนผมจะได้ไปหาเขา
หมูเด้งนี่คิวเข้ายากกว่าศิลปินเคป๊อปจะบอกให้
ยิ่งกว่าจองแฮอินแล้วที่สำคัญนะ ร้องเพลงแล้วก็
เดี๋ยวไปดูแม่หลังบ้านนะคะ
แล้วถึงยังไงไปไม่เจอทุกครั้งเลย
พ่อเดี๋ยวมันไปดูแม่
อันไหนดูสักทีหนึ่งตอนร้อง
ไปดูแม่นะ เอ๊ะมีเสลดอ่ะเห็นไหม ไหนดูสิอุ้ยเหมือนมีอันนี้ติดฟันมีเสลดอ่ะ เหมือนมีนี่ติดฟันเลยเหมือนมียาติดฟันเลย ออกยัง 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 <laughs> ออกยัง ข้างไหน หมดยัง เหมือนมียาติดฟันเม็ดหนึ่ง
นี่ ผมจะมาบอกว่าขณะนี้ ดังที่สุดต้องคือหมู ด้งมาเนี่ย
ค่ะ
ขนาดศิลปินที่มีแฟนคลับมากมาย
สวัสดีค่ะ
ก็ยังไปแชร์หมูเด้งอีกที
ต้องเช็คคิวหมูเด้งก่อน
เห็นไหมแล้วแจ้งคุณผู้ชมก่อนหน้ามี38 แบรนด์สินค้าหรือองค์กรหน่วยงาน
นะ ดูดิเห็นมีติดตรงนี้เม็ดหนึ่ง
ที่ได้รับสิทธิ์อย่างเป็นทางการ จากหมูเด้ง
อ่ะน้ำ
ค่ะ
ท่านผู้ชมล่าสุด
<laughs>
70 แล้ว
เปิดฝาแล้วนะ
เอาใครจะเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวเขี่ยให้
สินค้าหรือหน่วยงานได้มากขนาดนี้ในประวัติศาสตร์ผมว่าหายาก
นะอันนี้ ก่อน
70 แล้ว
ค่ะ
และตอนนี้กินแล้ว
โอ้มัน
เริ่มใช้เหงือกน้อยๆ
อะไรเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เคี้ยวถั่วฝักยาวแล้ว
กล้วยเหรอ นี่อันนี้อ่ะ
เอาท่านผู้ชม สลับสับเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกลับมาติดตามการเมืองกัน ประเด็นสำคัญข้อที่
ใช่
วันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนัดหมายแกนนำพรรครัฐบาล หารือ
บ่ายโมงครึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ และก็น่าจับตาเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลในหลายประเด็นนะคะ
สวัสดีค่ะ
มีแหล่งข่าวระดับสูงในรัฐบาลบอกค่ะว่าที่ท่านนายกจะเชิญบรรดาแกนนำพรรคการเมืองมาคุยกันวันนี้บ่ายโมงครึ่งที่ทำเนียบเนี่ยไม่ได้มีอะไรพิเศษ เป็นการพูดคุยกันเป็นประจำทุกเดือนเพื่ออัปเดตการทำงานและคุยเรื่องทั่วๆไป
ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ส่วนจะประเด็นอะไรคุยกันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ขออนุญาตลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ
แกนนำพรรคแต่ละพรรคจะยื่นเสนออะไรขึ้นมา ตามว่า เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพราะตอนนี้เพื่อไทยยังมีกระแสวิจารณ์ว่า
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ